ล้วงสเปคหนุ่มในฝันเซย่าทองเจือลั่นไม่คิดจะแต่งงาน อีกหนึ่งทายาทคนดังที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางบันเทิงตามรอยคุณพ่อสำหรับน้องเซย่า ลูกสาวคนโตของพีททองเจือและเจงวิไลลักษณ์ นอกจากจะเสียงดีร้องเพลงเพราะแล้ว ยังสวยออร่าสะพรั่งสุดๆ ล่าสุดน้องเซย่าได้มาอัปเดตสถานะหัวใจผ่านรายการ โดนเทเซมาที่แพท ตอนนี้โสดไม่มีแฟนมีคนเข้ามาจีบบ้าง แต่ก็กลัวคุณพ่อถามถึงสเปคที่ชอบเซย่ายอมรับว่าชอบคนเรียนเก่งเพราะรู้สึกคนเรียนเก่งคือคนเก่งทำอะไรก็ทุ่มเท และขอคนที่สูง 185 เซนติเมตรขึ้นไป สำคัญคือห้ามเจ้าชู้ ต้องมี respect ต่อผู้หญิงด้วย ทำงานเก่ง ต้องรู้อนาคตตัวเอง อาจจะถามเขาว่าอยากทำอาชีพอะไร แต่ไม่ชอบเกมเมอร์ อาจจะเพราะเราไม่เล่นเลย ไม่รู้ว่าเล่นไปเพื่ออะไร ถามว่าที่ผ่านมาเคยเจอแบบในสเปคไหม ก็มี แต่ขาดไปหนึ่งข้อ คือเรื่องเคารพผู้หญิง ให้เกียรติผู้หญิง ต้องรักคุณแม่มากๆ ไม่มองผู้หญิงเหมือนเป็น object สำคัญ แต่ที่พีคไปกว่านั้น เซย่ามีความคิดว่าไม่อยากแต่งงาน เรื่องนี้คิดตั้งแต่เด็กแล้ว รู้สึกอยู่คนเดียวก็ได้ จะต่างกับมิย่าน้องสาวมากๆ เพราะมิย่าเป็นคนที่อยากมีครอบครัวมากๆ